สวัสดีนะทุกคน วันนี้เราจะมารีวิวขนมอีกแล้ว เลรสพริกเผา แล้วก็ชีส นี่ก็จะเป็นทางด้านแพ็กเกจของน้องนะ มีทั้งพริกเผาและชีส น่ารักน่ากินมากๆ เราจะมาดูข้างในซองของน้องกันนะทุกคน ได้กลิ่นชีสมาแล้ว นี่ทุกคนด้านในซองของน้อง เต็มเลย เป็นแผ่นเรียบๆนะทุกคน ไม่ใช่แผ่นหยักนะ เป็นแผ่นแบบเรียบ นี่ก็จะเป็นชิ้นของน้องนะ ก็ชิ้นใหญ่อยู่เด้อ ชิ้นใหญ่นะ เรามาชิมกันเลย กำลังหอมๆเลย คือรสชาติอะเข้าไปมันจะเป็นรสชีส แล้วก็จะมีพริกเผา มีพริกเผาที่แบบไม่เป็นกลิ่นที่กำลังพอดี ส่วนกลิ่นชีสก็คือ แบบ อร่อย มีรสชีส รสพริกเผาผสมกันแบบลงตัวพอดีอ่ะคือสำหรับเราเราก็ชอบนะ อร่อย อร่อยมากเลย เขาให้มาเยอะอยู่เด้อ คอมโปร มีความสุขที่สุด หลายๆคนอาจจะสงสัยแล้วว่า ให้เยอะขนาดนี้น้องราคาเท่าไหร่ ราคาเพียงแค่ 22 บาทเอง แล้วก็สามารถหาซื้อได้ตาม 7-Eleven นะจ๊ะ สำหรับวันนี้เนี่ยเราก็ลาไปก่อนนะ ก็อย่าลืมติดตามและกดปุ่มกระดิ่งนะจ๊ะ